สวัสดีครับมี Luckybear นะครับร้านอีลัคกี้ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับแล้วก็เปิดบริการมา 8 ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใดเพื่อนๆทักมาได้เลยครับมีทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Black Clover M นะครับวันนี้จะมาพูดถึง 9 ตัวละครนะครับที่ควรปั้นนะปั้นแล้วจบแน่นอนทุกคอนเทนต์นะครับแม้ว่าจะเป็นในส่วนจบด่าน หรือว่าจะเป็นในส่วนลงดันนะครับไปฟาร์มของ LR นะไปฟาร์มของ LR นะครับ ชั้น 15 นะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงทีละตัวเลยแล้วกันนะครับจากประสบการณ์ที่หมีใช้เองด้วยนะครับ ตัวแรกจะขาดไม่ได้คือพี่ยามิซึเคเฮโร่นะหัวหน้ากระทิงดำนะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนยามิสีฟ้านะยามิสีฟ้านะครับก็มันดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเอายามิเนี่ยปั้นยาว จนจบเนี่ยดัน15 ไปหาของ LR ได้เลยไปลง PVE จบบอสก็ยามิก็เล่นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นหมีรู้สึกว่าตัวครอบคลุมจักรวาลแบบนี้ควรปั้นด้วยประการทั้งปวงเนาะ ต่อไปตัวที่2คือโซนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีมาอยู่แล้วก็เล่นมาไปเลยแต่คืออย่างที่บอกคือไม่ใช่ว่าทุกคนจะดวงดีเปิดมาได้ทุกคนไงถูกไหมอย่างเช่นหมีเป็นต้นเนี่ยหมีให้ดูตัวเลยหมีมีครบทุกตัวเห็นไหม หมี ตัวอื่นหมีดีหมดเลยนะแต่ว่ามีปัญหาคือเปิดโซเปิดมาไม่ออกว่ะไม่รู้ทำไง โซเนี่ย ถึกครับเดี๋ยวให้ดู skill ก่อน skill เนี่ยจะมียั่วยุ2อันเลยครับ skill โจมตีธรรมดาก็ยั่วยุแล้วก็ในส่วน skill ที่2ก็ยั่วยุครับแล้วก็ มีการที่ลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามด้วยนะเอาไว้ใช้ดึงบอสค่อนข้างดีมากลดพลังโจมตีบอสด้วย แล้วก็มีลดพลังโจมตีเวทด้วยครับค่อนข้างดีอยู่นะแต่ก็สู้มาไม่ได้แต่ก็คืออย่างที่บอกถ้าไม่มีมาก็ปั้นโซไปก็เล่นได้เพราะว่าหมีก็ใช้อยู่มันก็เล่นได้ทุกคอนเทนต์อะ ต่อไปตัวละครที่3นะครับโลตัส โลตัสอันนี้คงไม่ต้องพูดเนาะโลตัสที่ใช้ทั้ง PVE PVP ทุกคอนเทนต์เลยเพราะว่าตัวแกเนี่ยมี buff ลด speed ฝั่งตรงข้ามแล้วก็โดนโจมตีแรงขึ้นด้วย ตัวแกเหมาะกับการออกตัวไวครับออกตัวไว ultimate ไปใส่ฝั่งตรงข้ามโดน skill หมู่หมดลดความเร็วหมดฝั่งเราก็ได้เปรียบแล้วถูกไหมฮะ ต่อไปตัวที่4นะครับก็คือชามี่นะชามี่เป็นตัวละครน้ำที่เป็นตัวแค่ SR เองนะแต่ว่าค่อนข้างโคตรเก่งมีใช้คำว่าโคตรเก่งเลย การโจมตีของชามี่เนี่ยทำโจมตีธรรมดาก็ heal โจมตี skill ที่2ก็ heal คือตัวน้องเนี่ย heal เนี่ยมาจาก M Attack ครับเพื่อนๆใส่ M Attack เยอะๆเลยชามี่ก็จะ heal ทีประมาณ 20,000 30,000 แค่นี้ก็ไม่ตายแล้วในปาร์ตี้ ตอนนี้จบไปในส่วน4ตัวละครนะครับต่อไปก็คือพี่แอสตาพระเอกของเรานี่เองนะคือมีจะบอกว่าจริงๆแอสตาเก่งมากเลยนะเพียงแต่ว่า มีก็ไม่เข้าใจคนทำ tier เหมือนกันแต่ขอไม่พูดแล้วกันเอาเป็นว่าแอสตาเก่งมากครับแต่ว่าแอสตาเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งคือคนไม่รู้ว่าต้องเล่นกับ compen อะไรถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอาไปลงคู่กับชาร์ลอตจะเก่งมากเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาร์ลอตเนี่ย skill 2นางจะมี skill เนี่ยครับตีตา ตีตาเนี่ยคือสมมุติใช่ปะสมมติชาลอตไปตีตาใครขึ้นมาใช่ไหมครับสมมติแอตตาฟันตายตัวนั้นแอตตาจะได้ turn ทันทีเลยมันเอาไว้ combo แอตตาทำให้แอตตาโคตรเก่งแต่ส่วนใหญ่คนเล่นแอตตาไม่ค่อยเอาลง combo คู่กับชาลอต มันก็เลยดึงประสิทธิภาพไม่ได้นะแล้วก็ตัวแอตตาเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือดเกิน 50% เนี่ยมันพอเราโจมตีไปทีนึงหรือใช้ ultimate มันจะเข้า turn มันตัวมันอยู่แล้วนะก็ เอาง่ายๆนะเอาไปลงคู่กับชาลอตก็เหมือนตีเบิ้ลตีเบิ้ลตีเบิ้ลอ่ะแล้วตัวแอตตาเนี่ยตีแรงมากนะ มีจะบอกว่าตัวแอตตาเนี่ยตีแรงกว่ายามิอีกนะตีแรงมากโหฟาดทีแบบพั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 บดาบหมุนอะไรของแกไม่รู้แรงโคตร แล้วตัวแอตตายังไงก็ต้องปั้นครับเพราะว่า มันเอาไปสู้บอสตอนจบเนื้อเรื่องด้วย หรือว่าจะเป็นบอสเนื้อเรื่องอะไรส่วนใหญ่แอตตาเนี่ยจะลงประมาณสัก 50% ของเกมก็แน่แล้วเนาะพระเอกอะเนาะเพราะนั้นแล้วเพื่อนๆอย่าไปเทียบแอตตา SR นะ SR แม่งกากต้อง SR SR แม่งโคตรโหด เพราะงั้นยังไงตัวนี้ก็ต้องปั้นครับ จะตีบอสบทที่1 2 3 4 5พระเอกเราต้องออกลงนะ คำถามก็คือบางคนอาจจะไม่รู้ว่า ถ้าเราไปลงใช่ไหมปกติมันจะให้ตัว SR เราไปลงเนื้อเรื่องใช่ไหมแต่ถ้าเรามี SR เราสามารถเอา SR ไปแทนได้นะครับมันก็จะเล่นผ่านบอสง่ายขึ้น มากกว่าเดิมมากเพราะมันตีแรงมาก ตอนนี้กี่ตัวครับเนี่ย3 4 5อ่ะต่อไปตัวละครที่6นะชาลอตจริงๆอ่ะคนไม่ค่อยลงกันเพราะว่าจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดไปลงคู่กับยามิดมันดึงประสิทธิภาพไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มีว่ามันต้องไปลงคู่กับแอตตาโคตรโหดเลยอ่ะต้องไปยืนคอมเพนคู่นะครับโหดมากแล้วก็เอาชาลอตไปตีตาแล้วแอตตาไล่ตบทีละตัวเลย turn แม่งเด้ง turn แม่งเด้งโหด แต่ต้องลงให้ถูกด้วยนะครับ น้องแชรี่นี่มีอันนี้มีของไม่นับนะเพราะว่า ลองไปใช้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ต่อไปก็คือ มิโมซ่านะ มิโมซ่าจะเป็นตัวละครที่ฮิวหมู่แรงที่สุดณตอนนี้แล้วครับทั้ง PVE PVP ก็สำหรับถ้าเกิดสมมติขาดฮิวยังไงก็สามารถปั้นมิโมซ่าได้แต่ว่าส่วนใหญ่คนตอนนี้มักจะไปปั้น ชามี่มากกว่าครับเพราะว่าเขาเน้นดัน15ก่อน แล้วเดี๋ยวตอนหลังคงไปปั้นอยู่แล้วคอนเทนต์ PVP นางก็เก่ง PVE ก็ดีถ้าเกิดขาดฮิวนะครับต่อไปก็คือวิลเลียมนะ วิลเลียมเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากครับใช้คำว่าเก่งเลยแต่ว่าส่วนใหญ่คนไม่ค่อยลงเอาไปใช้ลง PVE ก็ดี PVP ก็ดีมาก ต่อไปอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็คือเพื่อนพระเอกนะครับอย่างยูโน่นี่เองโหยูโน่ภาคนี้บทแทบไม่มีเลยนะพี่รูปหล่อของเราประโยคเด็ดของแกแกชอบพูดอะไรนะมีดูการ์ตูนก็เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม แต่คือทำไมต้องปั้นใช่ไหมเพราะว่ายูโน่มีเนื้อเรื่องเยอะค่อนข้างเยอะครับ แต่คือเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องปั้นหนักนะปั้นแค่ว่าให้มันพอสู้ได้ไม่ใช่ถ้าเกิดไม่ปั้นเลยก็ไม่ได้โดนทีเดียวตายถ้าโดนทีเดียวตายมันก็เหมือนเราลง3ตัวถูกไหม เพราะยูโน่มันจะมีบทสำคัญในการลงเนื้อเรื่องบังคับลงเยอะครับเหมือนแอสตายังไงก็ต้องปั้นสักนิดนึงอะนะ แต่คือยูโน่ SR มันก็ไม่ค่อยเก่งอะ ต้องไปรอ SR นะยูโน่มันจะใส่ชุดไอ้นั่นน่ะเข้า สังกัดแล้วอะรุ่งอรุณใช่ไหม อันนั้นก็เท่อยู่
I don't need help.
ต่อไปตัวสุดท้ายที่หมีไม่มีก็คือมานะครับ อันนี้มานี่คือหมีคงไม่ต้อง พูดเนาะ
Allow me to take the lead.
พี่มานี่คือหมีไม่ต้องพูดเนาะ อันนี้พูดสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันที่แบบยังไม่รู้เนาะ มาตัวนี้ครับ มาดียังไงใช่ไหมครับ คือมันเป็นแทงที่แบบทั้งถึกทั้ง damage แรง เก่งกว่าโซ เก่งกว่าโซ SR แต่อย่างที่หมีบอกไง บางคนอาจจะไม่มีก็อาจจะไปปั้นโซแทนก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติใครมีมาก็ปั้นได้เลยครับ ก็เป็นแทงเทพใช้ยันยาวยันญี่ปุ่นเลยนะ ณ ตอนนี้นะครับ ถ้าหาได้ก็ดีครับ ก็จบไปนะครับสำหรับตัวละครที่เพื่อนๆควรปั้นนะ แล้วมันจะสามารถได้ใช้ทุกคอนเทนต์เลย ตัวละครที่หมีพูดมาเนี่ยมันอยู่ที่การเพื่อนๆลงทีมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆลงทีมแล้วดึงประสิทธิภาพมาเก่ง หมีใช้คำว่าเก่งหมด อย่างแอสตาเนี่ยมีคนบอกว่าใช้ PVE ไม่เก่งใช่ไหม อันนี้ไม่จริงครับ ต้องเอาไปใช้คู่กับชาร์ลอตโหดมากแบบ โอ้โห แอสตาไล่สับ ปับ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  มีใครอยากให้หมีทำคลิปไหม ทำไกด์แอตตาไหม เดี๋ยวทำให้ดูไหม เพราะว่าจริงๆหมีชอบแอตตามากกว่านะ ชอบแอตตามากสุดแล้ว ยังไงก็เผื่อจะมีช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ สำหรับ ไกด์ ตัวละครนะครับ ที่เพื่อนๆปั้นไปรับประกันเลยไม่เสียดายแน่นอน เพราะว่าใช้ได้ทุกคอนเทนต์จริงๆ แล้วเจอกันนะครับ